สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 23 กันยายน 2566 สถานการณ์พลังงานและเชื้อเพลิงก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวโลกนั้นกำลังปั่นป่วนตึงตัวนะครับภายหลังผู้ส่งออกรายใหญ่อย่างรัสเซียประกาศควบคุมการส่งออกเป็นการชั่วคราวเพื่อรักษาเสถียรภาพและป้องกันการขาดแคลนในประเทศโดยเฉพาะน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลครับ ราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินในประเทศพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ในสัปดาห์นี้ส่วนหนึ่งเป็นผลจากเงินรูเบิลที่อ่อนค่าลงราคาน้ำมันในตลาดโลกที่สูงขึ้นและกำลังการผลิตที่ลดลงจากปัจจัยการซ่อมแซมโรงกลั่นหลักการประกาศดังกล่าวของรัสเซียนั้นเกิดขึ้นตามหลังจากที่ทางด้านรัฐบาลรัสเซียนั้นตัดสินใจขยายเวลาลดการส่งออกน้ำมันโดยสมัครใจไปจนถึงสิ้นปีในความเคลื่อนไหวร่วมกับซาอุดิอาระเบียโดยมีเป้าหมายเพื่อหนุนราคาน้ำมันดิบทั่วทั้งโลกให้พุ่งสูงขึ้นรัฐบาลนั้นออกมาตรการการจำกัดการส่งออกน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลเป็นการชั่วคราวโดยการตัดสินใจมีขึ้นเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาเชื้อเพลิงของตลาดภายในประเทศรัฐบาลรัสเซียคาดหมายว่าข้อจำกัดต่างๆจะช่วยทำให้ตลาดเชื้อเพลิงนั้นอิ่มตัวและลดราคาการขายปลีกลงได้ปัจจุบันนั้นเกษตรกรในภูมิภาคไม่สามารถเก็บเกี่ยวธัญพืชได้เนื่องจากขาดแคลนเชื้อเพลิงที่จำเป็นสำหรับเครื่องจักรกลการเกษตรตามรายงานของสื่อท้องถิ่นในรัสเซีย ธนาคารกลางรัสเซียนั้นเตือนว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศอาจชะลอตัวลงในช่วงครึ่งหลังของปี 2566 โดยอัตราเงินเฟ้อสูงกว่าเป้าหมายของธนาคารที่4%ผนวกกับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นในช่วงใกล้ฤดูหนาวหลายฝ่ายโทษว่าการทำสงครามกับยูเครนเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียนั้นชะลอตัวอัตราเงินเฟ้อสูงอย่างต่อเนื่องและค่าเงินรูเบิลที่อ่อนตัวลงแต่รัฐบาลของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกันรัฐบาลรัสเซียนั้นก็เลยประกาศจำกัดการส่งออกน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลเป็นการชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงการขาดแคลนของตลาดภายในประเทศ ซึ่งเวลานี้มีการรายงานข่าวเช่นเดียวกันนะครับว่าในส่วนของสหภาพยุโรปนั้นก็หันไปนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปแทนการนำเข้าน้ำมันดิบนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเส้นทางการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปนั้นก็ผ่านทางประเทศอินเดียอินเดียก็กลายเป็นผู้ที่ซื้อทั้งน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปรายใหญ่ของประเทศรัสเซียในเวลานี้ก็เลยทำให้รัสเซียนั้นต้องตัดสินใจในการที่จะระงับการส่งออกน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลเป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อที่จะทำให้ราคาในประเทศนั้นสามารถที่จะทำให้ประชาชนนั้นเข้าถึงได้ง่ายมากกว่าปกติในทุกวันนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อการลดกำลังการผลิตทั้งของรัสเซียและของซาอุดิอาระเบียนั้นก็ส่งผลต่อตลาดน้ำมันทั่วทั้งโลกนะครับและเมื่อยุโรปนั้นหันไปนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปก็เลยทำให้น้ำมันสำเร็จรูปในประเทศรัสเซียนั้นดูเหมือนว่าจะขาดแคลนและก็จะทำให้ราคาในประเทศนั้นพุ่งสูงขึ้นจำเป็นที่รัฐบาลนั้นต้องออกมาตรการในการควบคุมซึ่งมาตรการหนึ่งนั้นก็คือการระงับการส่งออกนั่นเองแน่นอนว่ามันจะไม่ใช่ส่งผลกระทบเพียงแค่ประเทศรัสเซียเท่านั้นแต่อาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศในยุโรปในช่วงฤดูหนาวที่กำลังใกล้เข้ามาถึงนี้ด้วยนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ